ตอนที่ ยี่สิบหก การแก้แค้นของหลัวเฟิง ใบมีดขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนธรรมดาฟันผ่านอวกาศ และในชั่วพริบตามันก็กระทบกับปีกสีเงินสัตว์อสูรเขาสีทองที่ห่อหุ้มอยู่ภายในนั้นเหมือนกับข่ายเงิน ปีกได้ปกป้องสัตว์ร้ายนั้นไว้อย่างดี ไม่ทิ้งรอยไว้แม้แต่นิดเดียว สัตว์ร้ายถูกกระแทกกลับไปไกลได้สีม่วงจำนวนมากที่ยึดไว้กับสัตว์เดรัจฉานก็ต้องถูกปล่อยออกไปเช่นกัน บางเส้นก็ขาดจากพลังอันทรงพลัง สัตว์ร้ายกลายเป็นลำแสงเมื่อมันบินถอยหลัง หลังจากบินกลับไปแล้วมันก็กางปีกออก ปากมีเลือดสีทองหยดลงมาและดวงตาสีเข้มเป็นประกายด้วยความบ้าคลั่ง ปีกกระจายแรงมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเกราะทั่วไปกระจายแรงที่เหลืออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีทั้งสองนี้ทำให้การโจมตีอ่อนแอลงอย่างมาก กองกำลังที่เหลือเป็นเพียงหนึ่งในพันของเดิม ยังคงทำร้ายสัตว์ร้าย หอน สัตว์ร้ายกระพือปีก ชีชี เส้นด้ายสีม่วงนับไม่ถ้วนวิ่งไปรอบๆสัตว์ร้ายอีกครั้งและเริ่มดักจับมัน ด้ายสีม่วงพวกนี้อีกแล้ว ไอ้สารเลว หลัวเฟิงโกรธอยู่ภายใน สัตว์ร้ายต่อสู้อย่างบ้าคลั่งทำให้เส้นด้ายจำนวนมากขาดอย่างไรก็ตามมีการผลิตมากขึ้นทำให้สัตว์ร้ายตกหลุมพรางเดิมอีกครั้ง ไม่สามารถหลุดเป็นอิสระได้มันต่อสู้และโหมกระหน่ำเพื่อให้สามารถต้านทานการโจมตีระดับเก้าเทพของข้าได้อย่างแท้จริงและไม่ถูกทำลายล้าง ข้าเคารพในความแข็งแกร่งของท่าน เทพเจ้าที่สูงที่สุดทั้ง แปดสิบเอ็ด ก็กวัดแกว่งดาบที่ใหญ่กว่าตัวมันเองคำราม งั้นก็รับการโจมตีครั้งที่สองของข้า อีก แปดสิบ คนทั้งหมดขยายหนึ่งนิ้วและยิงแสงสีม่วงบางๆออกมาแม้ว่าพวกมันจะบางแต่ก็มีการควบแน่นอย่างมาก แสงสีม่วง แปดสิบ ดวงนี้ทั้งหมดยิงเข้าที่ใบมีด เทพเจ้าที่สูงที่สุดพร้อมกันก็ขว้างใบมีดขนาดใหญ่ออกมา ซึ่งถูกผสมเข้ากับกฎอวกาศและไฟ มันทำให้ใบมีดขนาดใหญ่ฉีกเป็นรูขนาดใหญ่ในอวกาศ มันพุ่งตรงไปที่สัตว์ร้ายในทันทีด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว สัตว์ร้ายก็ปิดตัวมันเองด้วยปีกของมันอีกครั้ง และถูกกระแทกกลับอย่างแรงอีกครั้ง ร่างกายของเขายังโอเคอยู่งั้นหรือ งั้นโจมตีครั้งที่สามของฉันฉันไม่เชื่อว่าคุณจะรับมันได้ การโจมตีแต่ละครั้งแข็งแกร่งกว่าครั้งก่อน การโจมตีครั้งที่สามนี้แทบจะเหมือนกับค้อนแข็ง ปะทะกับปีกของสัตว์ร้ายที่ได้รับการคุ้มครอง สัตว์ร้ายตัวสั่นมากจนเลือดไหลออกจากตา จมูกและหูของมันมันถึงกับพ่นเลือดสีทองออกมา เมื่อมันกระเด็นกลับได้สีม่วงจำนวนนับไม่ถ้วนก็เข้ามาผูกมันอีกครั้ง ทำให้มันเดือดดาลอย่างรุนแรง เด็กหนุ่มซีเว่ยกะที่ควบคุมการต่อสู้นี้จากระยะไกลตบเก้าอี้โลหะผสมของเขา ทำลายมันออกจากกัน การโจมตีสามครั้งติดต่อกันไม่ได้ทำลายร่างกายของมัน อาณาจักรพระเจ้านี้เป็นสิ่งที่เจ้านายของฉันสร้างขึ้นเองและการโจมตีทั้งสามครั้งนั้นถือว่าอยู่ที่ระดับสุดยอดจักรพรรดิแม้ว่าจะมีร่างกายอมตะแต่ร่างกายของเขาก็ยังถูกทำลายก่อนที่จะปฏิรูป ทำไมร่างกายของเขาถึงไม่แตกสลาย ตราบใดที่ฉันสามารถทำลายร่างกายของเขาได้ วงแหวนโลกของมันจะปรากฏขึ้น ฉันจะใช้ดินแดนเทพเพื่อคว้าวงแหวนโลกทันที และทำให้วงแหวนนั้นพังทลายลงเมื่อมนุษย์ปรากฏตัวฉันจะสามารถจับเป้าหมายของฉันได้ อย่างไรก็ตาม ทำไมฉันถึงไม่สามารถทำลายร่างกายของมันได้ นี่คือดินแดนเก้าเทพที่สมบูรณ์ มันเป็นสิ่งที่เจ้านายสร้างขึ้นสำหรับฉันจากความสัมพันธ์ที่เรามีมานานนับไม่ถ้วน เขาใช้เงินจำนวนมหาศาลเพื่อพัฒนาความแข็งแกร่งของฉัน และอาวุธทรัพย์สมบัติของจักรพรรดิธรรมดาไม่สามารถแม้แต่จะจ่ายได้ แม้ว่าจะไม่สามารถฆ่าจักรพรรดิยอดแหลมได้ การทำลายร่างกายของเขาน่าจะง่าย อย่างไรก็ตาม เขาไม่อยากเชื่อในฉากก่อนหน้าเขา จักรพรรดิจุดสุดยอดมีพลังมากแม้จะทำลายร่างกายของเขาไปแล้ว เขาก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างง่ายดายโดยไม่เกิดความเสียหายใดๆดังนั้นการฆ่าเขาจึงเป็นเรื่องยากมาก ซีเว่ยกะไม่ได้คิดแม้แต่จะฆ่าจักรพรรดิปีกสีเงิน เขาไม่มีความมั่นใจที่จะทำเช่นนั้นเช่นกัน เขาเพียงต้องการทำลายร่างกายของเขาเพียงครั้งเดียว โดยใช้โอกาสที่จะได้รับวงแหวนและหุ่นยนต์เพื่อทำลายวงแหวน ฉันไม่เชื่อ เขากัดฟัน ไม่สามารถฆ่าคุณได้เรื่องหนึ่ง แต่ฉันไม่สามารถแม้แต่จะทำลายร่างกายของคุณ หยุดพัก ซีเว่ยกะโกรธออนาจักรไร้พระเจ้าของเขาเริ่มการโจมตีที่น่ากลัวยิ่งขึ้นอีกครั้ง การโจมตีครั้งที่สี่ การโจมตีที่ห้า การโจมตีครั้งที่หก เทพเจ้าทั้งแปดสิบองค์ที่เป็นจักรพรรดิชั้นต่ำใช้พื้นที่สีม่วงเพื่อปลดปล่อยการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัวครั้งแล้วครั้งเล่า ดินแดนพระเจ้า ซีเว่ยกะกัดฟันของเขาและปลดปล่อยการโจมตีครั้งที่เก้าของดินแดนเทพเจ้า ซึ่งเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดที่เขามี ดวงตาของหุ่นยนต์ทั้งแปดสิบดวงสว่างไสว รวบรวมแสงในอาวุธขณะที่พวกเขาทั้งหมดบินออกจากมือและรวมตัวกันกลางอากาศ ในบรรดาอาวุธที่จุดไฟได้แปดสิบอัน อาวุธขนาดใหญ่ก็เหมือนใบมีดหนึ่งร้อยเมตรในขณะที่อาวุธขนาดเล็กนั้นมีความยาวไม่ถึงครึ่งเมตร พวกเขาสร้างอาวุธล้อเจียนที่มีลักษณะเฉพาะ โดยมีขอบคมอยู่ด้านข้าง วงล้อหมุนไปพร้อมกับแสงสีม่วงจำนวนนับไม่ถ้วนที่หลอมรวมเข้าด้วยกัน มันทำหน้าที่เหมือนแกนอวกาศสีม่วง มันพุ่งตรงไปที่สัตว์ร้ายชั้นล่างและชั้นบนของล้อทั้งสองประสานกัน แม้แต่พื้นที่ก็ถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆนับไม่ถ้วนเมื่อกงล้อชนกับสัตว์อสูรเขาทอง มันก็เริ่มบดขยี้มันอย่างบ้าคลั่ง ปีกชีวูกำลังปะทะกันอย่างหนักกับการบดที่บ้าคลั่งถึงแม้ว่าร่างของสัตว์ร้ายที่มีเขาสีทองนั้นถูกกลดทอนเป็นผง แต่ปีกชั้นนอกก็ไม่เสียหาย เสียงหอน สัตว์ร้ายส่งเสียงหอนด้วยความเจ็บปวด ไอ้หุ่นยนต์ไอ้โง่ไอ้โง่มึงมีวิธีอะไรอีกวะ สัตว์ร้ายส่งเสียงคำรามโกรธเกรี้ยว เจ้าพึ่งเพียงด้ายสีม่วงเหล่านี้มัดข้าได้หรือไม่ ล้อเจียนบินกลับไปอย่างรวดเร็วคืนอาวุธทั้งแปดสิบเอ็ดชิ้นให้เหล่าทวยเทพ เทพเจ้าทั้งแปดสิบองค์มองดูสัตว์ร้ายมีเขาสีทองที่อยู่ห่างไกลออกไปไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร อาณาจักรเก้าเทพสมบูรณ์ไม่สามารถทำลายร่างกายได้จริงหรือซีเว่ยกะที่อยู่ห่างไกลโกรธและกังวลการโจมตีครั้งที่เก้านี้เป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดที่ประเทศเทพเจ้าสามารถทำได้เว้นแต่ เว้นแต่ซีเว่ยกะยินดีที่จะจ่ายในราคาที่สูงกว่าเพื่อปลดปล่อยการโจมตีครั้งสุดท้าย การเคลื่อนไหวนั้นจะสร้างความเสียหายแม้กระทั่งจักรพรรดิจุดสุดยอดทำลายส่วนหนึ่งของร่างกายอมตะของเขาจากนั้นเขาจะใช้เวลาหลายสิบล้านปีในการฟื้นตัวการใช้กระบวนท่านั้นครั้งหนึ่งต้องใช้อัญมณีครามหนึ่งพันล้านก้อน คุ้มไหมซีวิกะลังเล อัญมณีครามหนึ่งพันล้านนี่เป็นผลรวมมหาศาลสำหรับแม้แต่จักรพรรดิใครๆก็ทนไม่ได้ที่จะใช้มากขนาดนี้ในการต่อสู้เพียงครั้งเดียวจักรพรรดิหลายคนค่อนข้างจะเสียสละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายที่เป็นอมตะและไม่สูญเสียเงินจำนวนดังกล่าว คุ้มไหม ขณะที่ฉีเหวยกากำลังลังเลอยู่สัตว์ร้ายเขาทองที่โจมตีเก้าครั้งก็ระเบิดออก เทพแปดสิบองค์ พึ่งหลังจากการโจมตีติดต่อกันเก้าครั้งพลังงานของเขาควรจะหมดลงพวกเขาจะใช้เวลาสักครู่เพื่อเติมพลังงานเพื่อโจมตีอีกครั้งสัตว์ร้ายเหลือบมองไปที่เทพเจ้าแปดสิบเอ็ดที่อยู่ห่างไกลในขณะที่ปลดปล่อยการโจมตีครั้งที่เก้าพลังของพวกเขาได้มาถึงระดับที่ต่ำมากแล้วในเวลานี้พลังงานจำนวนนับไม่ถ้วนได้ไหลเข้าสู่พวกเขาจากพื้นที่โดยรอบ ดวงตาของสัตว์ร้ายเป็นประกายด้วยความบ้าคลั่ง โอกาสของฉันมาถึงแล้ว อลีนา สั่งราชาเกราะเสือหนึ่งล้านตัวให้ทำการโจมตีแบบรวมการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดและทำลายพื้นที่สีม่วงนี้นี่คือพื้นที่ที่สร้างขึ้นโดยปีรามิดทั้งเก้าเลือกหนึ่งอันแล้วโจมตีมันลูโอเฟงสั่งให้อลินาราชินีแมลงของเขาภายในโลกภายในของเขา ไม้เอกได้หัวหน้าอลีนากล่าวด้วยความเคารพ ดังก้อง มีแมลงมากมายนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นรอบๆสัตว์ร้ายเขาทองราชาชุดเกราะเสือทุกตัวมีความสูงประมาณ ยี่สิบหก เมตรและพวกมันถูกหุ้มด้วยเกราะหนาร่างกายที่ชั่วร้ายสีแดงเข้มของพวกเขาได้ปลดปล่อยพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวราชาเสือเกราะหนึ่งล้านตัวปรากฏขึ้นพร่ามัวและพวกมันทั้งหมดเหมือนกันทุกประการ ในแกนกลางของกองทัพแมลงเป็นรังแม่ของตระกูลแมลงขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งกิโลเมตร เวงอ ราชาชุดเกราะเสือนับล้านกางกรงเล็บออกแสงจ้ารวมตัวกันที่ปลายกรงเล็บทหารนับล้านดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันด้วยจิตวิญญาณของพวกเขาอันที่จริงพวกเขาทั้งหมดถูกควบคุมโดยราชินีองค์เดียวควบคุมบักได้หนึ่งล้านตัวพร้อมกันแม้ว่ามันจะไม่สามารถทำการโจมตีแบบใช้กฎได้แต่ก็ยังสามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำตระกูลบักมันคือตระกูลบัก เจ้าแมลงนับล้านตัวและราชาชุดเกราะเสือ เร็วๆแตก ซิเว่ยกะที่อยู่ห่างไกลก็สูญเสียทันทีการโจมตีครั้งเดียวของราชานับล้านที่น่ากลัวอย่างยิ่ง การโจมตีรวมของแมลงหลอดภาคปกติหนึ่งล้านตัวอาจทำร้ายจักรพรรดิจุดสุดยอดได้อย่างมาก แน่นอนว่าต้องโจมตีก่อนจักรพรรดิไม่ได้โง่เขลาพวกเขาทั้งหมดสามารถหลบหลีกและหลบหนีได้ ดังนั้นโดยปกติกองทัพที่เข้มแข็งนับล้านจึงดีเป็นภัยคุกคาม และมีประโยชน์ในการสู้รบทางกองทัพ แม้ว่าจะต่อสู้กับจักรพรรดิก็ตาม อย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถปฏิเสธพลังของมันได้ และราชานับล้านเมื่อเทียบกับขุนนางภาคปกตินับล้าน พลังนั้นแข็งแกร่งกว่ามากอย่างน้อยสิบเท่า แม้แต่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็อาจสูญเสียร่างกายอมตะของเขา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ามีความเป็นไปได้ที่จักรพรรดิจุดสุดยอดจะล้มลง นี่คือพลังของราชาแมลงหนึ่งล้านตัว แน่นอนว่าข้อกำหนดคือ มันต้องสำเร็จ หากคุณพบข้อผิดพลาดใดๆขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ